สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำส่วนของเนื้อหากันนะครับเนื้อหาคือตรงไหนดีนะตรงนี้นะครับจากเว็บหลักของเรานะครับก่อนที่เราจะไปทำหน้าแรกเนาะ ผมก็อยากจะเตรียมส่วนต่างๆให้มันพร้อมก่อนนะครับเพราะว่าบางทีที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราทำหน้าแรกเลยเนาะโพสเราก็ยังไม่มีเราก็ดึงมาลำบากใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะให้เราทำตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องที่น่าสนใจนะครับในส่วนของเนื้อหานะครับตรงนี้เนี่ยก็คือโพสต์นะครับ <laughs> พูดผิดเลยโพสต์นะครับพอคลิกเข้าไปดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาต่างๆเนี่ยนะครับมีภาพนะครับภาพนี้ก็คือ Featured Image นะครับแล้วก็มีเนื้อหามี detail ต่างๆพวกนี้นะครับ เนี่ยใส่วิดีโอได้ใส่อะไรได้นะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับในส่วนของโพสต์นะครับแต่ว่าไม่ต้องสร้างเยอะตามผมก็ได้นะครับผมอยากแนะนำว่าให้ทำประมาณ3อันนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอามาเรียงให้มันดูเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับอันนึงนะครับจะได้ไม่ยาวเนาะ อันนึงหรือ2อันดี <laughs> เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคเรามาสร้างในส่วนของโพสต์กันนะครับเราสามารถไปที่ส่วนของ dashboard ก็ได้นะครับหรือว่าถ้า login แล้วมี admin bar ขึ้นแล้วนะครับก็มาที่ New ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่โพสต์นะครับ ส่วนประกอบหลักๆนะครับของเว็บเราก็คือในส่วนของโพสต์นะครับก็จะมีในส่วนของเนื้อหานะครับแล้วก็ในส่วนของ ภาพนะครับที่เราจะเอามาใส่นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ shortcode ต่างๆนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูไปเลยดีกว่าเนาะ สมมุติว่าผมตั้งชื่อมาว่า เพื่อนๆไม่ต้องตั้งตามผมนะสามารถใส่เป็นเนื้อหาของเพื่อนๆไปได้เลยนะครับเช่น พวกนี้นะครับที่เราจะใส่กันก็เช่นโปรโมชั่นใหม่ๆกิจกรรมเราไปทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะบอกให้กับลูกค้าที่มันเป็นประโยชน์เนาะในส่วนนี้ก็เป็นเว็บประกันภัยนะครับก็น่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองอะไรบ้างประมาณนี้นะครับหรือว่าทำประกันยังไงให้ถูกนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่เพิ่มเติมไปในเว็บผมด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมสร้างในส่วนของเนื้อheader แล้วนะครับเราก็จะมาใส่ในส่วนของเนื้อหากันนะครับ เว็บนะครับที่ใช้ในตอนนี้เนี่ยครับยังคิดเนื้อหาไม่ออกเนาะเราก็สามารถใส่เป็น mock up ไว้ก่อนได้นะครับอันนี้ ก็เป็นเว็บที่มีเนื้อเป็นตัวหนังสือนะครับที่ เป็นเหมือน demo นะครับเป็นเหมือนตัวหนังสือที่แบบว่าเอาไว้สำหรับเราวาง mock up ต่างๆนะครับเพื่อที่จะแบบ sample ไว้ดูเนาะว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเนื้อหาประมาณนี้แล้วจะต้องใส่ประมาณไหนนะครับอันนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับก็คือ เว็บนี้นะครับ th.lipsum.com นะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ Copy เหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาไปแปะในส่วนของเนื้อหาเรานะครับ Paste นะครับ เพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะอันนี้มันก็หน้าตาคล้ายๆ Word นะจะใช้งานยังไงนะครับสมมุติว่าผมแปะเพิ่มไปอีกอันนึงนะครับสังเกตนะครับทันทีที่เรากด enter นะครับเขาก็จะเว้นบรรทัดให้ห่างๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องการให้บรรทัดมันติดๆนะครับก็ให้กด Shift Enter นะครับเขาก็จะเป็นบรรทัดติดแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วผมว่าห่างก็ดีนะครับมันจะได้ดูมีช่องว่างบ้างนะครับ จากนั้นเนาะเราก็ทำการเพิ่มหมวดหมู่นะครับตรงนี้นะครับ เพิ่มหมวดหมู่ไปก่อนนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็น uncategorized uncategory ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเพิ่มหมวดหมู่ใหม่มาเป็นอีกอันหนึ่งก็คือ แนะนำ โปรโมชั่นนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กด add new category ไปเลยนะครับเขาก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของโปรโมชั่นแล้วนะครับอ้าวแต่ว่าถ้าสมมุติแบบนี้มันก็ดูน่าเบื่อเราอยากจะใส่ภาพใส่อะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถใส่ได้นะครับ ผมก็อยากใส่ภาพตรงไหนดีใส่ภาพตรงนี้นะครับเราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ add media นะครับ จากนั้นนะผมมีภาพอยู่แค่นี้เองเนาะ ผมลองใส่ภาพนี้มานะครับทั้งนี้นะครับภาพที่เพื่อนๆเอามาใส่นะครับก็อยากจะแนะนำให้ใส่ตัว alternate text ตรงนี้นะครับเพื่อในส่วนของการช่วยในการค้นหาด้วยนะครับหรือว่าจะตั้งชื่อไฟล์เป็น ส่วนของ keyword ไปเลยก็ได้นะครับสมมุติว่าตรงนี้ใส่นะครับก็เช่นอะไรดีล่ะ คิดถึงประกัน คิดถึงเรา ประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้แล้วแต่จะใส่นะครับนี่ copy ก็แปะไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย description เนี่ยก็จะใส่ก็ได้นะครับคิดถึงประกันคิดถึงเราตรงนี้เป็นโลโก้นะครับอะไรแบบนี้หรือว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ลองใส่ให้ดูนะครับไม่ซีเรียสเนาะแล้วก็ insert to post นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะอันใหญ่มากนะครับวิธีการนะครับก็คือไปคลิกนะครับแล้วก็ลากแบบนี้ก็ได้นะครับหรือคลิกนะครับแล้วก็ไปที่รูปดินสอนะครับแล้วก็เลือกไซส์นะครับเป็น thumbnail นะครับแบบนี้ก็อัปเดตนะครับเขาก็จะเป็นอันเล็กลงหน่อยนะครับแต่ว่าตัวหนังสือมันก็จะแบบว่ายังไงล่ะเด้งลงมาข้างล่างนะครับถ้าอยากให้มันขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับก็เลือกตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ลองแบบนี้ดูนะครับเขาก็จะมาอยู่ตรงกลางนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะชิดขวาเห็นไหมครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะผมเลือกเป็นแบบนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่อื่นๆได้อีกนะครับเช่นใส่เป็นลิงก์นะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ลิงก์ไปที่เว็บอื่นนะครับเราก็ลอง enter ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาเนื้อหามาใส่อีกสักรอบหนึ่งเนาะ ไม่งั้นมันจะดูโล้นๆไปนะครับโอเคแปะไปแบบนี้นะครับเช่นเราต้องการให้ตรงนี้นะครับ เป็นตัวหนานะเราก็สามารถกดตัว B ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าต้องการให้เป็นตัวหนาแล้วก็เป็นสีอื่นนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับง่ายมาก นะครับจากนั้นนะครับถ้าสมมุติบอกว่าต้องการให้และตรงนี้เป็นลิงก์ไปที่อื่นนะครับเราก็เอาเมาส์คุมแบบนี้นะครับลากไฮไลท์คุมแบบนี้เนาะเสร็จแล้วก็มาที่รูปโซ่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับว่าให้ใส่ URL นะครับเดี๋ยวผมไปหา URL ก่อนเนาะ เมื่อกี้ copy คำว่าอะไรมานะ ก็ copy ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาใน Google นะครับ ปึ้ง แปะแบบนี้นะครับ เช่นเรา copy อันนั้นมาแล้วนะครับ เราก็อยากจะให้พอเวลาที่คลิกนะครับ ก็มาที่เว็บนี้นะครับ เราก็ทำการ copy นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่หน้าหลักของเรานะครับ จะแปะไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะกดรูปที่เฟืองตรงนี้นะครับ รูปเกียร์นะครับ แล้วก็ paste URL ที่เราต้องการให้ไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ open in new tab นะครับ open link in new tab ถ้าเรา ไม่กด ไม่เลือกตรงนี้นะครับ ทันทีที่เรากดปั๊บเขาจะเปิดทับหน้าเดิมเนาะ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้กดตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นบทความของเราก็ได้นะครับ เนี่ยเขาก็มีขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โอเค จากนั้นผมลองสร้างลิงก์ดูเนาะ ก็ add link นะครับ เป็น open in new tab นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่อะไรอีกล่ะ อ๋อ ใส่เป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ในส่วนของ WordPress เนี่ยสามารถใส่เป็นวิดีโอได้นะครับ กด enter มา 1 ครั้งนะครับ แล้วเราจะลองใส่วิดีโอดู วิดีโอก็ไปหาที่ YouTube นะครับ youtube อ่ะแบบนี้นะครับ สมมุติว่า เราไปเลือกวิดีโอมานะครับ เป็นวิดีโอแบบไหนดีนะครับ อ่ะโดเรมอนดีกว่านะครับ เพื่อความเป็นที่รู้จักนะครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรทำวิดีโอของเราเองนะครับ <laughs> ไม่งั้นอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ สมมุติผมเลือกโดเรมอนเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ยอยากเอาวิดีโอแบบนี้มาใส่ อันนี้สมมุตินะ สมมุติเพื่อนๆอาจจะทำเป็นแบบว่า แนะนำบริษัทเงี้ยนะครับ ก็เอาไปใส่ได้นะครับ เลือกแบบนี้มาเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นการเพิ่มวิวของช่องเราด้วยนะ เสร็จแล้วก็ ปิดก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องดูยาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดู <laughs> Copy ตรงนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เว็บของเรานะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แปะไปเลยนะครับ เขาก็จะทำการดึงวิดีโอมาให้แล้ว ง่ายไหมครับ ง่ายมากๆนะครับอ่ะ พอตอนนี้ใส่ภาพแล้วนะครับ ใส่วิดีโอแล้วนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทำเป็นแล้วเนาะ ต่อไปนะครับ ก็อยากจะแนะนำอีกส่วนหนึ่งนะครับ สมมุติว่าตรงแท็กเนาะ เราทำเป็นเว็บรับประกันภัยนะครับ เราก็จะบอกว่า ประกันภัยนะครับ เรื่องที่เกี่ยวเป็นแท็กที่เกี่ยวข้องกับของเรานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณ 3-5 อันก็พอนะครับ ประกันชั้น 1เนี่ย รับสมัครตัวแทน อันนี้มันจะเป็นแท็กหรือว่าเป็นข้อความที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรานะครับ อันนี้ผมก็ถ้าเกี่ยวกับโดเรมอนเนาะ มอน ออนแบบนี้นะครับโดเรมอนนะครับอ่ะประมาณนี้ผมใส่แค่นี้แหละนะครับ อ่ะแล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เนาะใส่เนื้อหาแล้วนะครับ อ๋อถ้าสมมุติว่าเราต้องการแบบว่าหัวเรื่องนะครับ แบบนี้นะครับแม่จ๊ะ แต่ต้องการให้ตรงนี้เป็นหัวเรื่องนะครับเราก็สามารถมาเลือกเป็น paragraph ตรงนี้ให้เป็น heading นะครับแต่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นในส่วนของ content เป็น heading 2 นะครับ แล้วก็ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็สามารถทำเป็นตัวหนาได้นะครับ โอ้ลืมคลิกตรงนั้นนะครับถ้าทำผิดกดนี่ครับ undo นะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็นตัวหนาได้นะครับ โอเคอีกอันนึงนะครับที่อยากจะให้ดูก็คือในส่วนของ Feature Image นะครับ Feature Image คืออะไร Feature Image คือตรงนี้นะครับ ภาพที่แสดงตรงนี้นะครับหรือว่าเวลาที่เราคลิกเข้าไปนะครับเขาก็จะแสดง ในส่วนของตรงนี้ขึ้นมานะครับอยากรู้อีกว่าขนาดเท่าไหร่นะครับก็คลิก ขวานะครับแล้วก็ Open Image in New Tab นะครับเขาก็จะบอกไซส์มาให้อันนี้ก็คือ800 x 800นะครับ แต่ว่าอยากจะแนะนำอยู่2กรณีนะครับก็คือของผมจะทำ800 x 800นะครับ แล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็คือขนาด 1,200 คูณ628นะครับถามว่าทำไมต้องทำ2อันนี้นะครับ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ800 คูณ 800เนี่ย ทันทีที่แสดงในหน้าเว็บเรานะครับเขาก็จะ ปรับง่ายนะครับก็คือมันก็จะแสดงขึ้นมาเต็มๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแนวยาวนะครับแนวยาวก็ขนาดเท่าไหร่นะ 1,200 คูณ 628นะครับ เขาก็จะแสดงมาไม่เต็มนะครับก็อาจจะดูขัดตานิดหน่อยนะครับแต่นะครับอันนี้ก็คือจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ นี่นะครับที่ผมทำให้ดูนะครับอันนี้คือขนาด800 คูณ 800ตอนที่เราแชร์ใน Facebook นะครับ เขาก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นภาพขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ 1,200 นะครับเขาก็จะแชร์ได้ พอดีเต็มภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าจะยังไงดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วขนาดนี้นะครับก็เอาไปใส่ในตัวเว็บของเราได้เหมือนกันเพื่อนๆเอาขนาดไหนดีครับ ผมเลือกให้เอาไออันใหญ่แล้วกันเนาะจะได้แชร์ใน Facebook สวยๆนะครับแล้วก็ ในเว็บของเราเนี่ย ก็จะมีแค่ตรงนี้อาจจะแชร์ได้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับแต่พอที่มันอยู่เป็นเนื้อหาแล้วนะครับก็ดูโอเคกันอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับขนาดเท่าไหร่นะ 1,200 คูณ 628นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็ปิดไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังเนาะโดเรมอนเนาะ แล้วก็มาที่ Canva นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆตามไม่ทันก็แนะนำให้หยุดแล้วก็ค่อยมาทำต่อนะครับก็จะดีกว่า Canva นะครับ ที่ต่างเนาะเราก็พิมพ์เข้ามาล็อกอินถ้าใครยังไม่เข้ามาหน้านี้นะครับก็ล็อกอินนะครับแล้วก็ อาจจะสมัครสมาชิกนะครับเป็นฟรีเนาะแล้วก็เข้ามาข้างหน้านี้นะครับเราก็พิมพ์เลย Facebook นะครับ นี่นะครับเขาก็จะบอกว่า Facebook Ad นะครับก็คือขนาด 1,200 คูณ 628 นะครับก็เลือกอันนี้เลยนะครับ ส่วนผมทำเป็น sample ให้ดูนะครับผมก็เลยเลือกภาพที่แบบว่าโอ้โหเลือกอันนี้มาเลยเอาไหนดีล่ะ เอาอันไหนดีอันนี้แล้วกันนะครับ ที่จริงแล้วนะครับก็ควรจะเลือกภาพแบบนี้มาเนาะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าในกรณีถ้าสมมติว่าเขาเอาไปแสดงแล้วนะครับก็สังเกตว่าเขาจะเอาตรงกลางๆมาแสดงเนาะ ถ้าเราเลือกภาพที่มันเป็นตัวหนังสืออยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับหรือว่าเวลาทับภาพขึ้นมาแล้วตัวหนังสืออยู่ตรงกลางแบบนี้นะ ตอนที่เอาไปใส่ เป็นขนาดเล็กนะครับแบบนี้เขาก็น่าจะยังอยู่ตรงกลางอยู่เนาะ สมมุติว่าผมเอานี้เลยแล้วกันนะครับง่ายดีเนาะ <laughs> แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ ก็ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ Untitled Design 1 นะครับจำชื่อไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่ Featured Image นะครับแล้วก็ไปอัปโหลดภาพขึ้นมาเลยนะครับ นี่ ก็ Open นะครับ คือจริงๆก่อนผมทำสอนนะครับผมจะเตรียมก่อนนะว่ามันต้องเป็นยังไงมันจะได้ไม่ติดขัดนะครับอาจจะมีติดบ้างก็ตรงผมพูดผิดนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็ใส่ alternate text ใส่ description ด้วยนะครับแล้วก็ set feature image ไปเลยโอเคได้แบบนี้แล้วเห็นไหมครับ ภาพมันตัดข้างๆออกนะถ้าสมมติว่าเราเอาตรงกลางมานะครับมันก็ยังดูพอสวยอยู่นะครับ โอเคได้แบบนี้แล้วเราก็กด publish เลยนะครับ จากนั้นแล้วนะครับเขาก็บอกว่าให้มี view post นะครับปิดตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ โอเคเราลอง view post ดูนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมครับก็มี นี่นะครับภาพFeature Image นะครับของเราเห็นไหมตรงนี้ก็คือเต็มๆนะครับแล้วก็หัวเรื่องนะครับแล้วก็มีภาพที่เราใส่ไปเนาะแล้วก็มี ลิงก์ไหมลิงก์อยู่ไหนเอ่ย ลิงก์อยู่ไหนเอ่ยหาลิงก์ไม่เจอนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีไปได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็นวิดีโอมานะครับเราลองกดเล่นวิดีโอดูก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะโดน ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใส่วิดีโอเข้าไปนะครับโอเคจากนั้นนะครับทำไมลิงก์ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ถ้าสมมติเดี๋ยวผมจะแก้เลยนะกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องวนมาให้ดูอีกรอบนึงเนาะ วิธีแก้นะครับสมมุติว่าหน้านี้แล้วนะครับวิธีแก้จะไปแก้ตรงไหนนะครับก็มาที่ตรง edit post ตรงนี้นะครับข้างบนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูลิงก์กันนะครับว่าทำไมลิงก์ของเรามันไม่มากันนะครับ อ๋อนี่ สีอาจจะไม่แตกต่างนะครับผมก็ลองทำเป็นตัวหนาแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นดูนะครับมาไหมนะ ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงดูนะครับแล้วก็กดอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ view post นะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ ทันทีที่เรากดลิงก์ไปนะครับ ปึ้งเขาก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าที่เรา search ใน Google ไว้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถลิงก์ไปในส่วนของเนื้อหาของเราเองก็ได้นะครับ อยากดูโดเรมอนนะครับ อันนี้ก็เป็น แชร์นะครับ Facebook Twitter อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ ผมก็ตั้งค่าไว้เป็นปกตินะครับ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเนาะ โอเคอ่ะอีกอันนึงนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าเราได้แบบนี้แล้วเนาะ ผมก็จะมาแชร์ให้ลองแชร์ให้ดูนะครับว่า มันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆลองได้เนาะ ว่าเอ๊ะพอเวลาเราแชร์ของเราแล้วมันจะขึ้นเป็นแบบไหนนะครับ ก็มาที่ Facebook ของเราเองนะครับ เพื่อที่จะได้หาแบบไซส์ภาพที่มันโอเคเนาะ แล้วก็กดวางไปนะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้ายังไม่มีตัวอย่างก็ไม่เป็นไรนะครับผมลองปิด พอแชร์เสร็จแล้วก็เอานี้ออกนะครับ แล้วก็เขียนเป็นคอนเทนต์ที่เราต้องการนะครับ คอนเทนต์ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถูกผิดไม่ว่ากัน แล้วก็ฟีดข่าวนี้ก็คือแชร์แค่เฉพาะของเรานะครับ ก็ลองแชร์ดูนะครับ ก็คือเหมือนเราดูคนเดียวนะครับ คนอื่นไม่เห็นเนาะ ถ้าขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คอยสักครู่หนึ่งเนื่องจากว่าของเว็บเรานะครับ เขายังไม่ได้เก็บ cache เก็บอะไรมานะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้เพราะว่ายังไม่ดึงภาพมานะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าพอทำไปนะครับ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือภาพขนาดเดียวกันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ลบเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่นะครับ เนี่ยพอคลิกเข้าไปตรงนี้ก็จะไปที่เว็บเราเลยนะครับโอเค ลองดู refresh ซิมายัง อ่ะยังไม่มาอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งตอนหลังๆก็ได้เนาะ โอเค อันนี้ก็ปิดไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโพสต์นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ลองสร้างโพสต์หรือว่าสร้างเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเว็บของเราขึ้นมานะครับ สัก 3 อัน เดี๋ยวผมก็จะทำด้วยเนาะ แต่ว่า โอ้ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้แนะนำไปเนาะ ก็ไปที่ edit post นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำก็คือจะเป็นในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับนี่นะครับสอบถามเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะครับ เราจะใส่ยังไงนะครับ ที่แบบว่ากดทีเดียวแล้วได้ทุกหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็ไปที่ Setting นะครับ เนื่องจากว่าเราติดตั้งปลั๊กอินไปแล้วนะครับ ก็ไปที่ Shortcoder นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ Open in New Tab นะครับ เขาก็จะให้เราทำการสร้าง Shortcode นะครับ เราก็ไปที่ Create New Shortcode นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าให้เป็นรูปแบบไหนดีนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Visual Editor นะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ มันก็จะมีไอ้ปุ่มพวกนี้ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็ไปก๊อปของเดิมมาเลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติม แบบนี้ นะครับ แล้วก็แปะไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย พอแปะมานะครับ บางทีมันอาจจะเป็น header 4มันก็จะเล็กไปหน่อยนะครับ เราก็บอกเป็น header 3แล้วกันนะ ไปอยู่จัดกลางนะครับ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย เพื่อนสามารถใส่ภาพ ใส่ Line ID ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็บอกว่า enter name นะครับ ก็บอกว่าเป็น address เนาะ contact แล้วกัน นะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ กด create shortcode นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็กด back กลับไปนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็น contact ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sg name contact นะครับทำการ copy ไปนะครับ จากนั้นก็มาตรงนี้นะครับของเราเนาะ แล้วก็บอกว่าผมจะใส่ตรงล่างๆสุดนะครับ ก็ enter มาอันหนึ่งนะครับ สามารถคลิกตรงนี้ก็ได้ insert shortcode นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ insert shortcode แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งจำนะครับ ถ้าตรงนี้ขึ้นนะครับ เรียบร้อยใส่แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ลองเซฟนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไปดูเว็บหน้าเว็บเราอีกทีหนึ่งเนาะ อัปเดต ก็ view post ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นี่ก็จะมีความสะดวกในกรณีที่เมื่อก่อนผมทำเว็บให้ตัวแทนเนาะ แล้วบางทีเขามีการปรับเปลี่ยน บางทีเขาเอาเว็บต้นฉบับเราไปใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องมาเปลี่ยนทุกหน้าเนี่ยเขาก็ไม่สะดวกนะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วก็กลัวเขาจะเปลี่ยนผิด เพราะว่ามีคนติดต่อกลับมาหาผมเนาะ แล้วก็จะงง เอ๊ะ ของใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าทำแบบนี้นะครับ คือเราเปลี่ยนที่เดียวนะครับ ทุกหน้าเปลี่ยนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ต้องทำหลายรอบนะ ประหยัดเวลานะครับ โอเค แบบนี้นะครับ สามารถทำได้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วในส่วนของโพสต์นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับทำการสร้างโพสต์ขึ้นมานะครับ 3 อันโดยที่เปลี่ยนภาพตรงนี้หน่อยนึงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็จะมาดูในส่วนของ หน้า home ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดการหน้า home ตรงนี้กัน นะครับ เนี่ยหน้า home ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ